สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Healing เก้าเก้า นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ จริงๆแล้วแม่หนิงก็ไม่ได้ตั้งหัวข้อนะคะ แม่หนิงจะชอบถามไพ่ว่าวันนี้อยากบอกอะไรนะคะ เราก็มาใน หัวข้อนี้แล้วกันเนาะ ว่าวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกอะไร หรือว่ามีอะไรที่เราควรรู้ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากแนะนำอะไรเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งจิตตั้งใจนะคะ แล้วก็ส่ง ใจมาที่ไพ่สำรับนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆได้รับคำตอบ การสื่อสารข้อความที่ชัดเจนตรงไปตรงมาและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาดูกันก่อนว่า พลังงานของ ท่านที่กำลังรับชมรับฟังคลิปอยู่ณขณะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า วันนี้ไพ่อยาก พูดคุยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากพูดคุยอะไรกับ เรานะคะ ส่งไม้เท้านะคะ นะ ยังไงก็ หนีไม่พ้นกับคำว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของแม่หนิงอยู่ณขณะนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เห็นไหม นี่ยืนบนเชือกด้วยขาเดียว ได้อย่าง มั่นคงแข็งแรงนะคะ แม้ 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 สิ่งที่คุณยืนอยู่ มันจะดูไม่แข็งแรง ดูไม่มั่นคงก็ตาม แต่คุณก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้นะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิต อย่าง มีความสุข สนุกสนานไปกับมันได้ด้วยนะคะ เป็นการ ก็เรียกว่าอะไร ไม่กลัวอะไรเลยนะ ดูนะ ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ ป้องกันตัวเองอย่างดี คุณเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างรอบคอบ แล้วก็นะเป็นคนรอบคอบ เข้มแข็ง มั่นคง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ เหมือน คุณได้เคยเคยได้ยินคำนี้ไหมว่า นกอ่ะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เชื่อมั่นในกิ่งไม้นะคะ แต่เขาเชื่อมั่นในปีก ของเขาที่ จะสามารถพาเขาบินออกไปจากสถานการณ์ที่ มันดูเลวร้ายหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้นะคะ คุณก็เป็นเช่นนั้นนะคะ คือ เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเองว่าจะสามารถ เอาชนะปัญหาทุกอย่างได้และผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี และ มีความสุขในการใช้ชีวิตด้วย มีการป้องกันอย่างดีนะคะ แล้วก็ชอบความตื่นเต้น ออกไปโลดโผน นะ ออกไปใช้ชีวิต นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก กี่ใบดีวันนี้ นะคะ เดี๋ยวขอซ้ำไปก่อนเลยนะ ถ้าอยากบอกอะไร นะ ห้าไม้เท้า หนึ่งดาบ และ ราชินีถือดาบ ว้าว อ่าเหมือน เหมือนการทำงานช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะ อาจจะมีปัญหาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นช่วงเริ่มต้น มันเป็นช่วงที่แบบกำลังปรับกำลังเปลี่ยนหรือ อะไรบางอย่างที่ยังไม่ค่อยลงตัวยังไม่ค่อยเอ่อ พร้อมหรือว่ามีอะไรติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าแต่ว่านี่นะคะ ราชินีถือดาบ ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ยังไงก็ประสบความสำเร็จนี่เป็นราชินีถือดาบ เห็นไหมคะ ความคิดของคุณนี่สุดยอดเลยนะคะ ความมั่นคง ความแข็งแกร่ง ความเด็ดเดี่ยว เป็นราชินีนะคะ ความ ดูสิ มุ่งมั่น ดูสายตาสิคะ มุ่งมั่นมาก ฉันจะทำให้สำเร็จนะคะ และมันก็จะสำเร็จไปอย่างที่คุณคิดไว้ ปรารถนาไว้ และตั้งใจไว้นะคะ เห็นไหม มัน มันลิงก์กันนะ คือเนี่ย ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีปัญหาอะไรมาหยุดคุณได้ นะ ก็ ฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง นะ สามารถทำได้ทุกอย่าง มองไปข้างหน้า เห็นไหม มองไปข้างหน้า ไม่ได้มองปัญหาหรือว่าสิ่งที่อยู่ ตรง ตรงนั้นว่ามันมีปัญหาอะไรหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ ฉันมองไปข้างหน้าว่าความสำเร็จอะรอฉันอยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้น แม่หนิงว่า ไม่ว่าตอนนี้จะมีปัญหาหรือว่าการเกิดความตะกุกตะกักหรือว่า อะไรเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาอะไรกับคุณเลยนะคะ เพราะคุณมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวมาก ตั้งใจที่จะทำในสิ่งสิ่งนี้มาก ในงานงานนี้มากเนาะ ใช่ไหม อ่า นะคะไพ่อยากบอกอะไรอีกไหม นี่ก็ดีแล้วนะ รู้แล้วนะว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่เราทำอ่ะ มันสำเร็จแน่นอน สำเร็จด้วยอะไร สำเร็จด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ ด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจที่จะทำมันนะคะ ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ แม้อุปสรรค หรือว่า ความไม่แน่นอนอะไรต่างๆก็ตาม มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยนะ ดูสิ นะคะ ผ่านพ้นไปได้ และดีด้วยนะคะ ขออีกสองใบเนาะ เก้าถ้วยไหม และก็จะได้เก็บเกี่ยว ความ สวยงาม เจ็ด ไม้เท้า ก็ ดูสรุปโดยรวมก็คือ มันการทำงานอะมันหนักอยู่แล้ว มันมีอะไรให้เราต้องทำเยอะแยะมากมาย กว่าจะสำเร็จได้อะมัน มัน มันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากสำหรับคุณเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำอยู่ มุ่งมั่นตั้งใจทำอยู่ ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความขยันขันแข็ง ความเพียรพยายาม แล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งของคุณ จิตใจที่เด็ดเดี่ยวของคุณนะคะ ก็จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จความสุข ใน ในแบบที่คุณ คิดไว้นะคะ ตั้งหวังไว้แน่นอนนะคะ แปดถ้วย ได้สำหรับเป็น แปดถ้วยนี่ออกไป ออก <coughs> ความสำเร็จ ความสุข ความอะไรก็แล้วแต่ ได้มาหมดแหละ รู้หมดแหละ เนาะ ตอนนี้ออกไป ออกไปหาสิ่งใหม่ๆทำนะคะ ก็เป็นว่า มันดี มันดีด้วยตัวของคุณเองอะ เออ เอาง่ายๆก็คือมันดีด้วยตัวของคุณเองอะ มัน ต่อให้มันมีปัญหา มันมีอุปสรรคมากแค่ไหนอะ มันก็ไม่สามารถเอาชนะ คุณได้เลย ไม่สามารถเอาชนะใจที่เข้มแข็งของคุณได้เลย ไม่สามารถเอาชนะใจที่เด็ดเดี่ยวของคุณได้เลยนะคะ ก็ ไพ่ มา เขาเรียกว่าอะไร มา มายืนยัน มาเป็นพยาน มาบอกคุณว่า คุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนมีจิตใจที่ดีงามและเข้มแข็ง เข้มแข็งมากพอที่จะเอา ที่จะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ และดีด้วยนะคะ และดีด้วยเห็นไหม มันไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคที่แท้จริงเลยค่ะ ถ้าใจเราเข้มแข็งเสียแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะสามารถเป็นปัญหาและอุปสรรคของเราได้เลยนะคะ ชนะอะไรก็ไม่เท่าชนะใจตัวเองนะ ต่อให้เหนื่อยล้าแค่ไหน ถ้าใจเราสู้มันก็ทำสิ่งต่างๆได้ดีเหมือนเดิม แม่หนิงเชื่ออย่างนั้นนะคะ แล้วก็แม่หนิงก็เชื่อด้วยว่าคุณนะคะที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณค่ะ อยากให้กำลังใจคุณและคอยอยู่ข้างๆคุณเสมอด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ขอให้การงานและสิ่งที่คุณทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างง่ายดายด้วยใจที่แข็งแกร่งและเข้มแข็งของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ มันไม่มีอะไรเก่งไปกว่าคุณแล้วล่ะเนาะปัญหามันสู้คุณไม่ได้เลยนะคะ ปัญหาสู้คุณไม่ได้เลยเนาะดูดิ มาสิ เข้ามาเลยฉันจะจัดการพวกแกเอง เห็นไหมคะ อืม มุ่งมั่นมากดูสายตานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว มีกำลังใจ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ